วันนี้อยู่กับ Mazda 2 นะฮะ เครื่องดีเซล 1,500 เป็นเครื่อง Skyactiv Technology นะครับ ไฟหน้าเนี่ยใสกิ้ง แล้วก็detail ทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะครับ กระจังหน้าเนี่ยพลาสติกไม่มีแตกหัก ล้อไม่มีตำหนินะฮะ กระจกมองข้างเนี่ยไม่มีเบียดเลย เป๊ะหมดไม่มีแตกลายงา ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ถ้ากุญแจอยู่ใกล้ตัวคุณเนี่ยคุณกดปลดล็อกได้จากตรงนี้เลย แผงประตูเนี่ยพลาสติกอะไรต่างๆ ไม่มีแตกหักโดยเฉพาะตรงนี้แม่งโคตรเอี่ยมเลย เป็นสีแดงที่ดูหรูหราดูสปอร์ตมากครับเบาะเนี่ยความสปอร์ตเนี่ยมันอยู่ที่สีกับทรง ซึ่งคันนี้แม่งรับกันมาก ปีกเปิกอะไรไม่มีล้มเลย พวงมาลัยเนี่ย multifunction ต่างๆ อยู่ครบเป๊ะหมดช่องแอร์เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยเป๊ะมากไฟฉุกเฉินแทบไม่มีกดเลย หัวเกียร์เนี่ยไม่มีลอกหนังตรงนี้สภาพยังเดิมๆอยู่เลย ฟังก์ชันอะไรเนี่ยเป๊ะหมดนะครับการปรับอะไรยังใช้งานได้ปกติหมดเลยนะ สามารถพับเบาะลงมาได้ ราคาอยู่ที่ 337,000 บาทเท่านั้น แล้วผ่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6,000 ต้นๆ เงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปเนี่ยมาได้แล้ว ถ้าสนใจเนี่ยโทรหาพี่พันธ์เลย 0815198985 0813142568 K มอนรัต Line ID @wgy0880d Facebook D เว้นวรรคพันรัตน์มาลองขับได้นะ ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊มพีทีเดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ